เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับคุณผู้ชม เราได้พูดถึงภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับซึ่งถูกสร้างจากนวนิยายไปแล้วนะฮะวันนี้รายการ True Insider ได้รวบรวมภาพยนตร์ที่ถูกสร้างจากนวนิยาย แต่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านของรายได้มาฝากคุณผู้ชมครับไปขยายพร้อมๆกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างเชิญครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วเราพาทุกคนไปย้อนดูนวนิยายเรื่องดัง ที่ถูกหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ปุ๊บ กระแสความแรงความดังก็ทวีคูณมากยิ่งขึ้นเป็น2เท่า เรียกว่าดังคูณ2เลยก็ว่าได้ค่ะ มาวันนี้เราจะขอพาทุกคนมาดูกันที่ฟากของนวนิยายดัง Hot Seller ติดอันดับโลกหลายเรื่อง แต่พอนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กลับไม่รุ่งอย่างที่คาดการเอาไว้ รายได้กลับแป๊กอย่างไม่เป็นท่ากันบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีนวนิยายเรื่องอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่วรรณกรรมเยาวชนแฟนตาซีเรื่องดังอย่าง Northern Lights ผลงานการประพันธ์ของฟิลิปพูแมน ดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในชื่อ The Golden Compass หรืออภินิหารเข็มทิศทองคำที่ถึงกับทำให้ค่ายหนังดังอย่าง New Line Cinema ต้องสั่นสะเทือนจนเกือบล้มครืนกันทั้งบริษัทเลยทีเดียวค่ะ จนต้องไปควบรวมกิจการกับทาง Warner Brothers เพราะว่าทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้สูงกว่า 200 ล้านเหรียญ แต่กลับทำรายได้ในอเมริกาได้เพียงแค่ 70 ล้านเหรียญเท่านั้น แถมคำวิจารณ์ก็ยังโดนสับสเละถึงแม้ว่าจะได้สองนักแสดงแม่เหล็กอย่างแดเนียล เครกและนิโคล คิดแมนมานำแสดง แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้รอดพ้นวิกฤตแต่อย่างใดค่ะทำให้แผนงานการสร้างภาค 2 และภาค 3 ต้องยกเลิกไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ทำให้ New Line ได้ยิ้มออกมาบ้างเล็กน้อย นั่นก็คือการที่ The Golden Compass สามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จค่ะ และที่ย่ำแย่ไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่อง Beautiful Creatures ที่ดัดแปลงมาจาก Castle Chronicle นวนิยายแฟนตาซีชื่อดังของแคมิกาเซีย และมาร์เกรตสโต ซึ่งเป็นนวนิยายขายดีมากๆของ New York Times และยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในนวนิยายที่ควรค่าแก่การอ่าน แต่พอมาสร้างเป็นภาพยนตร์กลับทำได้อย่างน่าเบื่อ จนแทบจะนั่งหลับกันเกือบทั้งเรื่อง Beautiful Creatures ใช้ทุนสร้างทั้งหมดราว 60 ล้านเหรียญ นี้ยังไม่รวมค่าโปรโมทนะคะ พอภาพยนตร์ออกฉายปุ๊บ ก็เจอกระแสวิจารณ์ด้านลบโหมกระหน่ำใส่ทันที จนทำให้ภาพยนตร์ปิดรายได้จากทั่วโลกไปที่ 60 ล้านเหรียญ งานนี้บอกได้เลยว่าขาดทุน จนทำให้ Warner Brothers ต้องกุมขมับกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนแผนการที่จะสร้างภาคต่อก็มีอันต้องพับเก็บไปตามระเบียบค่ะ และมาปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีขวัญใจสาวๆหลายคน อย่าง The Mortal Instruments City of Bone หรือนักรบครึ่งเทวดา ที่ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของคาสซันดราแคร์หลังจากที่ทางโซนี่ได้ประกาศออกมาว่าจะหยิบผลงานนวนิยายชื่อดังเรื่องนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์ ก็ทำให้ได้รับการจับตามอง และมีแฟนๆเฝ้าติดตามกันอย่างมากมาย แต่พอภาพยนตร์ออกฉายกลับทำรายได้ต่ำจากที่คาดหวังเอาไว้ค่อนข้างมากค่ะ โดยสามารถทำรายได้ในอเมริกาได้เพียง 31 ล้านเหรียญเท่านั้น จากทุนสร้างทั้งหมดกว่า 60 ล้านเหรียญ ถึงแม้ว่าบรรดานักแสดงนำทั้งพระเอกสุดหล่อ อย่างเจมี่แคมเบลบาวเวอร์ และนางเอกสาวสุดน่ารักลิลลี่คอลลินส์ จะได้รับคำชมและกระแสตอบรับค่อนข้างดี แต่ด้วยการที่ดำเนินเรื่องที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ รวมถึงความมันความสนุกยังไม่สามารถเทียบกับในนิยายได้ ก็เลยทำให้รายได้ที่ออกมานั้นค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ
อย่างว่าแล้วนะครับในวงการบันเทิงนั้นไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์ที่อาจจะถูกสร้างมาจากนวนิยายที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วในแง่ของความเป็นหนังสือนะครับเพราะว่าผู้อ่านเนี่ยอาจจะมีจินตนาการที่แตกต่างกันไปครับพอถูกผู้กำกับนำมาตีความจับเอานักแสดงที่คิดว่าขายได้หรือว่าเป็นแม่เหล็กสวมลงไปเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจกับคนที่เคยอ่านหนังสือมาแล้วแต่ว่าเสน่ห์อีกด้านหนึ่งของการชมภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากนวนิยายก็คือการ ดูเขาเนี่ยแหละฮะเป็นมุมมองของผู้กำกับว่าเขาจะตีความยังไงและเขาจะนำเสนอยังไงให้เราได้ตื่นตาตื่นใจถือว่าเป็นการต่อยอดจากจินตนาการของเราอีกทีหนึ่งหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนั้นจนจบนะครับแต่ก็ว่ากันไปครับผมคิดว่าเรื่องอื่นๆก็คงจะมีกำไรมากมายแล้วสตูดิโอต่างๆเหล่านี้ก็คงจะไม่ถึงกับเจ๊งเลยนะฮะก็น่าจะแค่แบบว่าทรุดๆนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าได้สร้างสรรค์งานมาฝากคุณผู้ชมถือว่าเป็นของกำนัลที่ดีครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาพูดกันถึงเรื่องของหนังสือจากนักเขียนหญิงคนนี้ซึ่งผู้ชายไม่กล้าอ่านครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ